สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับชด็ตพลังเงินเดือนเงินเดิมเคยเลิกครับนี่ครับป้าพ่อแม่พี่น้องมาดูหางตัดหญ้านะครับหางตัดหญ้าติดรถไถนะครับนี่เป็นรถไถซาวแรงนะครับตัวนี้เป็นหางตัดหญ้าว่ายสิบเสนนะครับร้อยสิบห้าเสนครับดูไปครับครับหนึ่งร้อยสิบห้าเสน มีลักษณะนี่ครับเป็นตัวติดรถไถนะครับกำลังแั๊บอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้ยารกมากครับยารกมากเอากระตรงได้ตัดน,นะครับเอาพอดีแล้วไม่เอียงแล้วนะครับตะกี้มันเอียงนะครับ เมื่อกี้เอียงนะครับเราต้องปั๊บนะครับรับเพื่อมาให้เอียงนะครับนี่ครับขึ้นอัตโนมัตินะครับเวลาลงก็ต้องปั๊บลงได้พอดีนะครับผมไม่้องครับอาวางลงรู้แล้ววางลงกอแล้วอ่านี่ครับถ้าลงเร็วเกินไปอุปกรณ์เขาจะเสียเอาขึ้นครับขึ้นเอาขึ้นหมดเลย <ayo S 2> นะครับขึ้นหมดเลยเ,เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ครับเฮ้ยพออื้ปนนะครับครับจะมีใบจะมีใบมีสองสองใบนะครับตัวนี้ลองฟัดมาแล้วนะครับตัดมาหลายหลายปีแล้วครับนี่เฮใจ้สำหรับสวนนะครับเอาวางลงดูก่อนเอาวางวางดูครับอ่าลงยังสวยงามครับเมไปไนอเอาไปเลยยกไปเลยครับขึ้นพอดีลงพอดีนะครับสามวิครับผมไปไปนอกครับ ขึ้น3าวิลง3ามวินะครับสะพายรจะมาตัดบริเวณหน้าเนี่นครับหน้าโรงข้าวของเขาครับไปเลยนะครับ ผมไปข้งนอกครับนะครับมาอยู่ตรงนี้ครับย้อนแสงครับตะกี้ย้อนแสงย้อนแสงขึ้นแบบขึ้นแบบนิ่มๆลงแบบนิ่มๆครับลงไปแล้วครับนี่ครับ โอกาสธรรมาครับไม่เหลือครับไม่เหลือนี่ครับเนี่ยครับขึ้นแบบนี้มๆครับลงก่อนนับดูครับเอาเาปุ๊บได้นะครับไปนะครับลงสามวิครับเผื่ออุปกรณ์ของเขาจะไม่ได้กระแทกดินนะครับ ไปแล้วไปแล้วครับเี่ครับโอ้ไปครับ oh, ไปครับ เป,เป็นขนาดหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะครับรแจกบนรสารแดงนะครับ นะครับตัวนี้เป็นโรงพ่อล้าของเขานะครับโรงพ่อค้าของเรานะครับรเ,กากากเบดีย๋ยวเขาจะได้มาเคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะครับตาญาคนคครับนี่ครับ,พ,รบ,อรบ,รบพอครับ เอาวางห้างลงเลยนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดสุดท้ายนะครับอย่าอืมที่ตามคลิปนะครับอะไรก็จะไปเริ่มก็ชอบต่อไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจิ้มนะครับประกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ